ตอนนี้เราจะไป เก็บฟุกิโนโตะกันจ้าเบิ่งวิวธรรมชาติข้างๆ หิมะบนเขายังบ่ทันได้ละลาย ยัง เหลือแบบบางที่ก็เก็บได้แล้วจ้ะฟุกิโนโตะบางอันก็ยังบ่ทันได้ออกเพราะว่ามันอยู่ใต้หิมะ บ่ทันได้ละลายเนาะเดี๋ยวเราจะไปเก็บ ฟุกิโนโตะมา ลวกกินกับป่นเนาะ ลวกกินกับป่น เขา แต่อากาศยังไม่หนาวเท่าไหร่นะว่า แดดมีมาเนี่ย น้ำแข็งว่าละลายเฉยๆ ค่ะก็ถึงแล้วค่ะป่าฟุกิโนโตะ น้อ มากับนัดจัง เมื่อนี้สิพามาเก็บ ฟุกิโนโตะเต็มเลยจ้ะกำลัง กำลังบาน อ่าน้ำก็สะอาดด้วยนี่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะมา ถอนฟุกิโนโตะโอ้เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ เริ่มใหญ่แล้ว แต่ว่าก็กินได้อยู่โอ้ อุปุยปีก็มี งามแฮง นี่ น้ำนี่คือน้ำไหลมาจากภูเขาจ้ะ น้ำสะอาดเด้ บ่แม่นน้ำสกปรก ตรงนี้จะมีชื่อเสียงสำหรับอ่า เต้าหู้อร่อยที่สุด ในญี่ปุ่นเลยจ้ะเพราะว่า จะเฮ็ด อ่าจากน้ำที่มันสะอาดนะ โอ้ยแต่ว่าน่าต้องขึ้นเขานะนัด ขึ้นบ่บ่ได้ เดี๋ยวเฮาสิย่างมาทางนี้จ้ะ ย่างมาทางนี้มันน้ำเด้อ นี่ เต็มอยู่ ทางนี้จะอ่าเกิดแล้วก็หม่องนัดอยู่ เพราะว่า อันนั้นนะแต่ว่า มื่อนี้ พามาเก็บฟุกิโนโตะ อันนี้ก็กินได้คือกันจะเอาไปลวก อันตูมมันก็กินได้ บานมันอาจอาจสิขมแน่จักหน่อยเนาะแต่ก็กินได้คือเราจ้ะ อาด กรอบดีดีจ้ะ เดี๋ยวนะสิไป ลวกกินกับ อ่า แจ่วให้ให้เบิ่งนะ เดี๋ยวก่อนนี่ได้หลายเลยจ้ะได้ ได้บักคักเลยโอ้ เต็มอยู่แต่ว่าปีนขึ้นไปบ่ได้ ห้างพี่กับหิมะว่าท่านในละลายจ้ะ หิมะว่าท่านในละลาย บน ภูเขาหิมะจะน้ำแข็ง กิโนโตะเหลี่ยมผาบๆนะอ๋อเห็นไหม ตามเขา ไล่เขา ขึ้นบ่ไหวจ้ะ มีอีกหลายเลยแต่ว่ามันต้องปีนขึ้น นี่นี่นี่เห็นละ เห็นละดอกหนึ่งเดี๋ยวว่างไว้ก่อน นี่ดอกหนึ่ง นี่ ดอกนี่กำลังอุปุออกมาเลยจ้ะ อ่าเห็นปะ งามจ้ะ หากมันไปปลูกก็ได้เด้จ้ะ เอาหากมันไป อ่าปลูกไว้สวน ปลูกไว้ ปีหน้าเขาก็สิเก็บได้อีกจ้ะนี่ หากของอ่าฟุกิโนโตะเนาะ เห็นไหม นี่นะจะเอาไปปลูกไว้สวนจ้ะ อืม กระออกตูมๆจ้ะ มันจะอยู่ในดิน อืม ขึ้นมาแล้วนิดนึง ถึงมือไปเดี๋ยวมาเด้ กำลังออกใหม่ๆจ้ะ นี่ กะส่วนที่มันเป็นดอก เนี่ยมันบานแล้วนัดที่เอามา ใส่แกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ลองเบิงครั้งแรกคือกันนะรสชาติจะเป็นจั่งใดต้องมาลองซิมเบิงเนาะ มันจะ เข้ากันบ่หรือว่ามันสิกินบ่ได้ก็บ่รู้บ่แน่ใจจ้ะ ได้หน่อไม้มาอ่าซื้อมาแถว ภาคใต้จ้ะของญี่ปุ่นทางฝั่งนั้นดอกหน่อไม้ออกแล้วแต่ว่า ทางหมอง นิกาตะนี่นะที่นัดอยู่นี่นะมันยังบ่ทันได้มีหน่อไม้จ้ะนัดก็เลยสั่ง อ่า เพิ่นมาเพื่อนพี่พี่พี่ที่อยู่ในญี่ปุ่นนี่แหละจ้ะหน่อแบบว่าเพิ่นไปขุดเอาอยู่ใน ในอ่าใต้ดินน่ะมันจะเป็นแบบจุ่มๆเลยนะจ้ะแบบว่าแบบบ่ทันได้พ่นขึ้นมาเทิงดินน่ะเนาะจะอ่อนดีดีแล้วก็ แบบว่ากินได้หมดเลยอ่ะปกติหน่อไม้ค่ะมันพ่นขึ้นมาสูงๆแล้วมันแข็งเนาะอันนี้ สุดยอดเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาลองใส่เบิ่งเนาะใส่ผัก ฟุกิโนโตะแล้วสิเป็นจั่งใด ลองใส่ลงไปเบิ่งให้มันแบบว่า มัน กำลัง แบบว่าบ่เอาแบบสุกโดนๆเนาะเดี๋ยวมันจะขมเกินนะนัดสิกะว่าปิดแก๊สแล้วก็ใส่ให้มัน ได้รสชาติลองเบิ่งเดี๋ยวเรามาซิมกันเนาะ อ่าเสร็จแล้วจ้าแกงฟุกิโนโตะใส่หน่อไม้ ปาดแบบบักคักเลยครั้งแรก บ่เคยแกงแต่กะ เอามาดัดแปลงเนาะจ้ะเพราะมีหยังก็ใส่ไปบ่มีผักช่วงนี้ โอ้ย หูว่ามันแซ่บปานนี้แกงแต่โดนแล้วจ้ะเบิ่งแหน่สุดยอดเลยน้ำ ฟุกิโนโตะ ฟุกิโนโตะเวลาแกงแล้วมันจะบ่ขมจ้ะบ่ขมเลยเพราะว่ามัน เข้าไปในน้ำหมดแล้ว <laughs> พอดีพอดี สุดยอดจะมามากินนำกัน กับไอ้มื้อนี้นะก็แกง หน่อไม้ฟุกิโนโตะกับตำบักหุ่ง กินกับผักจ้ะตำบักหุ่ง มาเด้อมากินข้าวนำกัน ที่นัดหายไปโดนบ่แม่นหยังเด้อจ้าอยากจะมาชี้แจงว่า นัดน่ะ ไปตรวจสุขภาพประจำปีบัดที่นี่ อ่าหมอก็เลยทักว่าสงสัยสิ เป็นคล้ายๆกับอ่ามะเร็งเนาะ คล้ายๆกับมะเร็งปากมดลูกบัดที่นี่ตกใจบักคักเลยค่ะ ให้ไปตรวจซ้ำตรวจซ้ำหลายๆอ่า เดือนละเดือนละเทื่อครั้งแรกไปเดือนละเทื่อ หมอก็ตรวจ โอ้ยตกใจจนกินข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ยย้านหลายย้านตายหนีจากย้านตายหนีจากลูก ตกใจกินข้าวบ่ได้นอนก็บ่ได้ ตั้งแต่รู้ข่าวว่าหมอให้ไปตรวจอีกรอบแล้วก็สงสัยแค่สงสัยนะแต่เฮาก็ ความสงสัยหรือเป็นหยังเฮาก็กังวลเครียดเนาะจ้ะ ช่วงนั้นน่ะยอมรับอีหลีว่าจิตตกมากๆเลยแล้วก็กินข้าวก็บ่ได้กินข้าวก็บ่แซ่บ นอนก็บ่ได้นอนก็บ่หลับคิดหลาย แต่ว่า ตรวจครั้งที่สองตรวจครั้งที่สามก็เริ่ม สิ แบบว่ามันบ่ทันได้เสี่ยงน่ะ หมอเขาก็บอกว่าบ่แน่ใจนะให้ไปตรวจซ้ำ ก็ไปตรวจอีก ตั้งแต่เดือน พฤษภาปีที่แล้ว ถึงตอนนี้หมอยังคงนัดอีกจ้ะเดือน เดือนหน้านี่แหละที่ไปตรวจอีกวันที่เจ็ด ตัดออกมาเช็คตรวจ นี่ก็เลยเครื่องจิตตกเครื่องงานก็บ่ได้เฮ็ดหยุดเลยหยุดไปเฮ็ดงานเลยแล้วก็ อยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วก็ เครียด ช่วงหลังๆนี่เริ่ม รู้สึกดีขึ้นแล้วก็อีกอย่างก็เข้ามาเฮ็ดงานกับ แฟน อยู่บริษัทนำกันกับแฟนเนาะบริษัทเจ้าของแล้วบริษัท ครอบครัวบริษัทน้อยๆดอก บ่ได้เงินเดือน เพราะว่าเลขาเขาอายุหกสิบปีแล้วเขาก็ออกเนาะผัดที่นี่นัดก็เขามา เฮ็ดแทนน่ะแปลว่าเราบ่ต้องจ่ายค่าจ้างบ่ต้องเสียเงินค่าจ้าง เกี่ยวกับพนักงานใหม่แล้วอะ มันบ่พอสิจ้างอะจ้ะ <laughs> มันเป็นบริษัทครอบครัวน้อยๆก็ เฮ็ดทุกอย่าง ช่วยกันกับแฟนสองคน ก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาลงคลิปทั้งเครียดเรื่อง ที่ว่า ตรวจพ้อนี่ล่ะ แต่ก็บ่มีหยังหมอก็บอกว่าเออ บ่ต้องเป็นห่วงแต่คนเรามันคิดหลายเนาะแล้วก็ เครียด ช่วงแรกๆอะเนาะช่วงนี้นะก็ทำใจได้แล้วพอหมอก็ก็โอเค รู้สึกดีขึ้นนะบ่ร้ายแรง เขาก็ มันหมายถึงจะเป็นซีสต์นั่นแหละ แล้วก็สิพยายามแบบว่าบ่แม่นซีสต์ซีสต์ที่บ่ดี แต่ซีสต์แบบว่ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น ซีสต์บ่ดีอิหยังก็ได้จั่งซี้นะ ช่วงแรกก็จิตตกจิตตกบักคักเลยจ้ะจิตตกจนแบบ บ่ได้ลงฮอด YouTube บ่ได้เฮ็ดอีหยังบ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดอีหยังเลยปลูกผักก็บ่เฮ็ด คนมันจิตตกเนาะ เทิงบ่มีเวลานำอะนะ แต่บัดนี้ก็เริ่มอาการ ความรู้สึก มันกลับมาเป็นปกติแล้วก็โอเคก็นัดก็สิเข้ามา มีเวลาก็สิพา มาเฮ็ดคลิปคือเก่าจ้ะ หาเก็บผักช่วงนี้ก็ฟุกิโนโตะออกต่อไปก็สิเป็นโคโกเมะทาราโนเมะผักหนามเนาะผักกูด ผักกูดบัดที่นี่แล้วบัดที่นี่ก็สิมีเวลาได้ลงคลิปบ่อยๆจ้ะก็หวังว่า ทุกคนก็คงสิบ่ลืม nat chan เนาะบางบางบาง เอฟ ซี ก็ดีดีจ้ะพี่ๆน้องๆ ทักเข้ามาทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งใน YouTube นี่แหละช่อง nat chan Channel นี่แหละว่าอ่าคิดฮอด nat chan เด้อยามใดสิได้ลงคลิปลงวิดีโอให้เบิ่งอีกจักเทื่อแน่นะก็อืม ก็รอรอให้มันอิหยังแบบว่ามันลงโตจักหน่อยถึงยากเกี่ยวกับเฮ็ดงานหม่องใหม่เรียนงานเฮ็ดกันสองคนน่ะจ้ะ เนี่ยเปลี่ยนกันเอาเนาะ บาง แรกๆใหม่ๆเราก็บ่ชินเนาะว่าเราต้องเฮ็ดอิหยังช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มอยู่โตแล้วเกือบปีแล้วเนาะตั้งแต่พฤษภามา นัดตรวจ อ่า สุขภาพประจำปีเราเจอนะแล้วมันเจอสองเรื่องเลยไหนจะว่าเลือดเลือดจางบ่แม่นได้เลือดเลือดแบบ เขาเอิ้นอะไรอะเลือดมีมีปัญหา กะย่านเป็นเบาหวานบัดนี้โอ้ยบวกกับสองอย่างโตกันเลยมันหนักคักแท้ว่าก็เลย โอ้มันตุ้มทีเดียวนะเฮาก็ คนเฮามันก็เครียดจิตตกถึงจะเป็นอิหยังก็ตามเนาะมันก็ คิดหลายอยู่นะจ๊ะบ่แม่นว่า ร้ายแรงบ่ร้ายแรงขนาดเป็นไข้ธรรมดาเฮาก็ยังคิดเลยเนาะยิ่งซุมื้อยิ่งโรคภัยมัน อันตรายหลายแล้วก็โคไอ้โควิดอีกเนาะ บัดทีนี้โอ้ยเฮ็ดหยังก็ลำบาก สิไปไสก็ยาก แล้วบัดนี้ก็ หวังว่านัดก็บ่คุยโดนดอกอืมเพราะว่าหลังๆช่วงนี้ก็ บ่รู้ว่าผู้ใดสิลืมนัดบ่เพราะว่านัดบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนเกือบเป็นปีแล้ว จนช่วงนี้ยังตัดต่อวิดีโอก็ยังงงๆอยู่จ้ะ YouTube ก็ดูบ้างบ่ดูบ้างไอ้ เพื่อนๆช่องอื่นพี่ๆช่องอื่นนัดกับไปมั่งบ่ไปมั่งช่วงนี้ บ่ค่อยมีเวลาได้นั่นเนาะแต่ต่อไปก็สิเฮ็ดเฮ็ดเข้ามาเฮ็ดเรื่อยๆจ้ะปกติ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ใหม่ก็ ขอบคุณจ้าแล้วก็ เอฟ ซี เก่าก็คิดฮอดคือเก่าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเนาะที่ยังจำ nat chan ได้บ่ลืมทักทายกันเข้ามาค่ะช่วงนี้ก็บ่มีหยังนัดก็ สิลงคลิปเรื่อยๆจ้ะช่วงเก็บผักเนาะ บุกผักก็สิรอแหน่จักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวอยู่หิมะกำลังละลายแล้วก็อากาศก็ยังเย็นอยู่ ออกข้างนอกอ่ะช่วงนี้ก็ทั้งอหย่างออกเกสรสนโอ้ยลุ่มเหล่าต้องไปกินยาอีกเพราะเป็นแพ้ภูมิแพ้เกสรสนเรื่อยๆปีละครั้ง กะ หวังว่า นัดจิ อ่า เขามาเฮ็ดคลิปคือเก่าก็คงสิมี เอฟ ซี เขามาติดตามม่วนๆคือกันจ้านัดก็สิบ่เฮ็ดให้ซีเรียสดอกเพราะนัดช่วงนี้ก็ทำใจได้แล้วขอบคุณหลายๆจ้าครับ นี่ก็นัดก็มาชี้ชี้แจงแล้วเนาะว่าเป็นหยังคือหายไปจั่งซี้เนาะโดนเติบงานก็บ่ได้เฮ็ดเด้งานหม้องเก่าก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆเข้ามาจ้ะมื้อละอาทิตย์ละเทื่อหรืออาทิตย์ละสองเทื่อลงแล้วแต่มีเวลาได้ไปเฮ็ดคลิปเนาะ กะ สิเป็นอิหยังกะ ติดตามรับชมฝากเนื้อฝากตัวอีกแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวน่าจะกินแกงหน่อไม้ใส่ ฟุกิโนะโตะที่เก็บมาจ้ะ ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย